อันนี้เราก็จะมาทำ บ่อปลาจากโอ่งก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับเพื่อนๆสำหรับปากบ่อเนาะรันระบบน้ำนะครับ ที่เราทำกองไปเมื่อกี้เนาะ ได้เวลาปล่อยปลาแล้วครับเพื่อนๆโอเคครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับบ่อปลาทองเนาะที่ทำจากโอ่งสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะครับ ก็จะพาเพื่อนนะครับมาดูบ่อปลานะที่ทำจากโอ่งนะครับโอ่งแบบที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะเพื่อนๆเราจะมา DIY กันนะว่าเขาทำกันแบบไหนนะ ก็หลังจากที่ผมมาทำบ่อเลี้ยงปลาไปหลายบ่อมากเลย ก็อย่าง ตู้จากกล่องโฟมเนาะแล้วก็มีอ่างเปนะครับที่ซื้อมานะอ่างเปก็คืออ่างที่ ตามไซต์งานก่อสร้างนะครับ เอาไว้ผสมปูนอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะก็แบบเป็นพลาสติกที่หนามากๆเลย แล้วก็อยู่ตามไซต์งานเนาะก็แบบมีความแข็งแรงมากๆนะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยบ่อหนึ่งก็ตกประมาณ300บาทนะก็บ่อหนึ่งก็130 ลิตรนะถึง200 ลิตรนะก็แล้วแต่ขนาดอีกเนาะ แล้วก็ อีกบ่อนึงที่ผมทำไปก็จะเป็นบ่อจากกล่องโฟมนะครับก็กล่องโฟมแบบนี้เนาะมาติดกระจกนะ โอเคใครที่ยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะเพื่อนนะก็ ทำคลิปเกี่ยวกับปลาไว้เยอะแยะมากมายเลยโอเคครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงโอ่งนะบ่อปลาที่ทำจากโอ่งนะครับ ก็โอ่งก็จะเป็นแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะตามบ้านเพื่อนๆก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีนะครับ บางทีโอ่งก็อาจจะชำรุดนะครับ อาจจะแตกครึ่งลูกบ้างอะไรบ้างนะ อันนี้เราก็จะมาทำ บ่อปลาจากโอ่งเราก็จะตัดเลยครับ ใช้ ใบตัดคอนกรีตนะ ตัดมาเลยแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์นะว่าเพื่อนๆอยากจะได้สูงเท่าไหร่นะก็วัดกันให้ดีนะ อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค วันนี้ก็ผมก็จะมาสาธิตนะครับ เผื่อว่าเป็นไอเดียให้กับใครได้ไม่มากก็น้อยเลยนะอะไรประมาณนี้เนาะก็ ทำได้ง่ายด้วยตัวเองที่บ้านเนาะโอเคครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกัน ก็โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมนะพาไปดูโอ่งมาเนาะโอ่งแบบเต็มๆนะครับใครที่มีที่บ้านก็สามารถทำได้นะ อันนี้คือโอ่งที่เขาตัดแล้วเนาะเราว่า DIY ขึ้นกันเองนะครับ ก็อันนี้คือเจ้าของบ้านนะครับนี่ก็ ที่กำลังทำอยู่นี่ก็คือการฉาบ ปากบ่อเนาะให้มันแบบ สวยงามหน่อยมันเสมอกันนะอันนี้มันแบบไม่ตัดจาก มีดตัดคอนกรีตนะเขาเรียกใบตัดคอนกรีตอะไรแบบนี้ดีกว่า มันก็เลยแบบไม่ค่อยตรงนะเพื่อนเนาะ เราก็เลยต้องมาฉาบนะให้มันแบบเสมอกันแบบนี้นะ ก็ถ้าใครมี ใบตัดคอนกรีตนะก็ตัดให้มันตรงซะทีเดียวนะไม่ต้องมาแก้งานแบบนี้นะเพื่อนๆอันนี้ก็เราก็ใช้ พวกปูนฉาบนะมาฉาบเนาะจะให้มัน ตรงๆละเอียดละเอียดหน่อยสวยงามครับ อะไรแบบนี้เนาะ ใครที่มีจินตนาการนะก็สามารถทาสีได้นะ อะไรแบบนี้นะทำได้หมดเลยนะ ก็ พวกบ่อพวกนี้นะครับก็น่าจะใส่พวก น้ำยากันซึมมาเรียบร้อยแล้วล่ะเพื่อนๆก็ใช้กันยาวๆนะเป็นโอ่งอะเนาะ เป็นพวกนี้โอ่งดินเผาป่ะพี่ตั๊ก
นี่มันโอ่งซีเมนต์
โอ่งซีเมนต์ใส่พวกน้ำยากันซึมอยู่แล้วเนาะพวกนี้เนาะไม่งั้นมันซึมไปนานนะ
ช่วงนี้มัน กันน้ำรั่วแล้ว
อยู่โหมันอยู่เป็นสิบสิบปีเพื่อนๆพวกเนี้ยมันมีคุณสมบัติมากนะ ผมว่าก็เลยแบบปิ๊งไอเดียพอเห็นแล้วก็ปิ๊งไอเดียนะก็เลย นำมาเสนอให้เพื่อนๆดูเนาะจะเป็นประโยชน์ต่อใครได้ไม่มากก็น้อยเลยเผื่อที่บ้านนะครับมีโอ่งอยู่เนาะเผื่อแตกด้านบนอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าไม่ใช้งานแล้วเพราะว่าน้ำฝนเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่นิยมกินกันแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะโอ่งบางบ้านก็จะแบบ ไม่ได้ใช้งานปล่อยร้างเลยก็มีนะก็สามารถเอามาตัดนะครับครึ่งนึงนะทำเป็นบ่อปลาเพาะปลาได้นะเลี้ยงปลามังกรเลี้ยงปลาทองนะครับ หรือใครเพาะปลากัดอะไรเงี้ยนะสามารถเลี้ยงได้หมดเลยดูดิ วันนี้ผมก็ซื้อปลามาด้วยเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปดูนะว่าผมซื้อปลาอะไรมาลงนะ เดี๋ยวจะทำระบบกรองนะครับเดี๋ยวฉาบปูนเสร็จก่อนนะเดี๋ยวจะติดระบบกรองให้ด้วยนะ เป็นมุมนั่งเล่นหน้าบ้านของพี่เขาเนาะผมก็คิดว่า เอามานำเสนอเพื่อนๆดีกว่าเป็นประโยชน์แน่นอนอะไรแบบนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวติดตามชมกัน ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพามาดูปลาที่ผมซื้อมานะก็ รอพี่เขาฉาบปากบ่อแป๊บนึงเนาะแล้วค่อยเอาปลาลงกัน ก็ดูครับผมซื้อปลาอะไรมั่งนะ ในงบแค่แบบ130กว่าบาทนะ135นะอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ เป็นปลาทองนะหัววุ้นนะดู ก็เป็นปลาชนิดแรกๆเลยที่ผมเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยเนาะ ก็ถ้าจำได้ก็จะมีพวกปลาหางนกยูงปลากัดนะครับแล้วก็มีพวกปลาทองเนี่ยแหละที่ผมเลี้ยง เป็นแบบปลาชนิดแรกๆเลยนะที่แบบหัดเลี้ยงนะเป็นปลาแบบ สีสวยเนาะแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ แต่ว่าก็ต้องให้อาหารแบบพอประมาณนะครับเพราะว่าปลาพวกนี้จะกินไม่หยุดเลย จะแบบ จะไม่รู้จักอิ่มดีกว่าแล้วก็ผลสุดท้ายก็คือ ท้องอืดตายนะพวกปลาทองเนาะ ก็ซื้อมาทั้งหมด7ตัวนะครับไอตัวใหญ่นี้เอามาจากบ้านนะ ลงไว้ในบ่อเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะ ก็ ผมอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะก็ราคาปลามันก็ไม่เหมือนกรุงเทพนะครับ ที่ผมพาไปเดินจตุจักรบ่อยๆราคามันจะถูกมากนะเพราะมันเป็นปลาถุงเนาะ อันนี้คือร้านแถวบ้านนะครับก็ ซื้อมาจากจตุจักรกันแหละเขามาขายเอากำไรเนาะอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ตัวละ15 บาทนะตัวเล็กเนาะไซส์นี้ก็ สวยแล้วนะเป็น ปลาทองหัววุ้นก็ต้องไปขุนกันไปเนาะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็หัววุ้นเหมือนกันแต่ไซส์ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่อยู่ครับ อันนี้ก็ ตัวละ25 บาทนะ ก็ไซส์ประมาณโอ้โหเกือบ2 นิ้วเนี่ยอย่างเงี้ยหัววุ้นเริ่มขึ้นแล้ว ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะเพื่อนกลัวแบบตัวเงินตัวทองอย่างเดียวนะเพราะว่าบ่อมันอยู่หน้าบ้านเนาะกลัวมัน วันดีคืนดีโดนเล่นเอานะพวกเนี้ย โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวไปปล่อยปลากันเดี๋ยวรอ พี่เขาปากบ่อเสร็จก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปปล่อยปลากันประมาณนี้นะก็ เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะใครที่ มีโอ่งอยู่บ้านแล้วไม่ใช้นะก็สามารถ DIY ทำกันได้เนาะ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเพื่อนๆไปลองทำมันดู
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเคครับเพื่อนๆเราก็จะมาพามาดูระบบกรองกันบ้างนะที่ผมจะใช้ในบ่อนี้นะครับก็ เป็นกรองถังนะครับธรรมดาเนาะไอ้ถังใบนี้ก็199 บาทนะ เป็นถังสำเร็จรูปเนาะก็ซื้อจาก Shopee นะอันนี้นะก็มันมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนาะผมก็เลยเอามาติดตั้งที่นี่ซะเลยนะเพราะไม่ใช้งานเลย ข้างในผมว่าใส่พวกหินภูเขาไฟไว้นะแม่นะนี่ แล้วก็จะใส่เป็น bio ball นะเป็นพวกอุปกรณ์กรองพลาสติกทั้งหลายนะ มีอยู่แล้วเหมือนกันอันนี้ ก็จะกรองพวก เศษฝุ่นนะเศษขี้ปลานะอะไรพวกนี้เนาะ ก็ ถ้าไม่มีอะไรก็ใส่ก็โอเคนะเพื่อนนะพวกนี้ แล้วก็ ชั้นสุดท้ายก็เป็นนี่เลยใยแก้วนะ ที่ต้องมีนะครับอันนี้ก็กรองละเอียดครับ กรองพวกขี้ปลาไปในตัวนะครับ เก่งกองฝุ่นกองได้หมดนะไม่เหมือนนี่ไง ก็ถึงเวลาก็ล้างก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะ อาทิตย์นึงก็มาล้างทีนึงนะอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะมีพวกฝุ่นมีขี้ปลาอะไรเงี้ยติดมานะ โอเคประมาณนี้ก็ปิดฝาไป แล้วก็ปั๊มที่ใช้นะนี่ผมว่ามีอยู่ที่บ้านเหมือนกัน ก็เป็น ปั๊มโซโบนะเพื่อนนะก็ มีหลายขนาดเลยอันนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่เลยนะนี่ ก็เป็น WP นะครับ1650นะครับอันนี้เนาะ ก็ 1,500 ลิตรนะครับต่อชั่วโมงนะ ก็ ถือว่าดูดน้ำ1ชั่วโมง1,500 ลิตรนี่ถือว่าเยอะนะเพื่อนนะก็จะแบบทำให้น้ำหมุนเวียนเนาะ กองขี้ปลาทำให้น้ำใสดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็มีระบบกรองก็ดีกว่าไม่มีแน่นอนนะครับประมาณนี้เลยโอเค ก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งระบบกรองกันนะรอเขาทำบ่อด้วยอะไรแบบนี้เนาะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับเพื่อนๆสำหรับปากบ่อเนาะที่มาเก็บงานอีกครั้งนะก็ใครที่มี ใบตัดคอนกรีตนะครับก็ ผมว่าตัดไปเลยดีกว่านะจะไม่ต้องมาแบบเก็บงานแบบนี้เนาะมันแบบหลายรอบจัดนะเพื่อนนะ นี่ก็ผมก็จะทำแค่แบบครึ่งเดียวพอเนาะไอ้ฝั่งนู้นก็ไม่ต้องไปฉาบมันหรอกก็ โอเคประมาณนี้นะก็ถ้าใครมีสีนะครับก็สามารถทาได้นะปากบอนะ แล้วแต่จินตนาการเพื่อนๆเลย ก็แข็งแรงอยู่แล้วครับเพื่อนๆสำหรับอันนี้มันเป็นตุ่มเนาะเป็นโอ่งนะครับ โอ่งขนาดใหญ่เลยแหละถ้าสมมุติว่าไปซื้อนี่ก็ ใบละเป็นพันนะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ่งทั้งลูกประมาณกี่ลิตรอะพี่ตั๊กเนี่ย 2-3 พันลิตรเด้อ
ถ้าโอ่งใหญ่อะมันประมาณ 5,000 ลิตร แต่ถ้าเกิดมันผ่าออกมาเนี่ยก็จะราว
อ๋อ ถ้าสมมติว่าไม่ตัดเนี่ยประมาณ 5,000 ลิตร ได้ปะอ๋อได้เนาะ ก็ ถ้าตีเป็นเงินใบหนึ่งเมื่อก่อนนี่มันแบบหลายพันนะพี่เนาะเงี้ยหลายพันเพื่อน
สมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วก็
ๆเพราะว่าโอ่งเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนใช้นะเพื่อนนะมันแบบ
ถังไฟเบอร์ส่วนใหญ่แล้ว
ใช่มันเป็นถังไฟเบอร์ถังอะไรแบบนี้ละมันแบบสะดวกอเนกประสงค์มากกว่านะเนี่ยแล้วก็
เคลื่อนย้ายง่าย
มันเบาด้วย ก็โอ่งก็เริ่มจะแบบไม่มีคนใช้แล้วแล้วก็ใครที่มีอยู่ที่บ้านก็ ตัดครึ่งทำแบบผมก็ได้นะแบบนี้เนาะเขาใช้กระเทาะใช่ไหมพี่บ่อนี้
ใช่
เขาใช้กระเทาะเนาะ เพราะว่าเขาไม่มีใบตัดนะครับตอนนั้นเนาะก็ต้องมานั่งเก็บแบบนี้นะครับก็ปรับทัศนียภาพนะครับหน้าบ้านเนาะอะไรแบบนี้นะ ก็โอเคแล้วนะครับก็ ถ้าสมมติใครมีโอ่งอยู่แล้วนะไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยนะทำแบบนี้ได้บ่อปลาแบบฟรีๆเลย ออกแรงอย่างเดียวนะเพื่อนนะก็ออกเครื่องมือเล็กๆน้อยๆเนาะ ใบตัดคอนกรีต แล้วก็ ยกโอ่งมาตัดครึ่งนึงก็วัดตามขนาดที่เราต้องการนะอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปติด ถังกรองกัน ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาติด บ่อกรองกัน เป็นบ่อกรองนอกนะครับที่ใช้ถัง สำเร็จรูปนะครับเพื่อนๆก็วัดให้ดีนะครับ อันนี้น้ำจะออกทางนี้เนาะแล้วอันนี้จะเป็นน้ำล้นนะครับถ้าสมมติว่ากรองเราตันหรืออะไรแบบนี้น้ำก็จะออกตรงด้านบนนะเพื่อนๆนะถ้าสมมติน้ำระบายไม่ทันอะไรแบบเนี้ย ตัวปั๊ม เดี๋ยวเราจะจุ่มไป ฝั่งนี้ไม่รู้สายยาวขนาดไหนครับ แล้ว ปั๊มโซโบนี้นะแล้วก็เอา ไปวางไว้อีกฝั่งนะครับทำให้น้ำหมุนเวียนเนาะ ก็โอเคครับประมาณนี้นะเพื่อนนะก็ลองรันระบบน้ำนะครับที่เราทำกรองไปเมื่อกี้เนาะ นี่ก็เดี๋ยวพาไปดูครับระบบกรองนะ เล็กน้อยๆนะ นี่น้ำก็จะไหลออกตรงนี้นะครับ ก็ปั๊มก็จะดูดมาจากฝั่งนี้นะครับก็ เข้าทางนี้นะ จะทำให้น้ำหมุนเวียนตลอดเวลานะครับก็ดีต่อน้ำดีต่อปลาแน่นอนนะครับก็จะดูดสิ่งสกปรกขี้ปลาต่างๆนะเข้าไปในกองเนาะ นี่ครับกองที่ผมทำไว้นะ นี่จะเริ่มเห็นมีเศษฝุ่นต่างๆนะเข้ามาแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ กันล้นนะถ้าสมมุติว่า กองของเราตันวันไหนนะครับมันก็จะไหลออกด้านบนนะครับ น้ำก็จะไม่หมดบ่อแน่นอนนะ อะไรแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันเลยดีฝ่านะ โอเคครับก็ ทำง่ายๆครับอยู่ที่บ้านเนาะ ถ้าใครเป็นผู้หญิงนะครับเป็นแม่บ้านนะทำไม่ได้ก็จ้าง ช่างข้างๆบ้านมาตัดก็ได้นะ ถ้ามีใบตัด คอนกรีตเนาะก็สามารถทำได้แล้วนะ เขาจะใช้เป็นอะไรเป็นเขาเรียกเป็นหินเจียป่ะพี่นะ เป็นหินเจียนะใส่ใบตัด คอนกรีตนะครับอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปปล่อยปลาดีกว่าเพื่อนๆ ก็นี่ครับปลา3ถุงครับในราคาแค่130 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆนะก็เป็นปลาทองหัววุ้นทั้งหมดเลยก็ขะไซมาแล้วเนาะ ก็เป็นปลาชนิดแรกๆเลยนะครับที่ผมเลี้ยงเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เราก็จะแช่น้ำปรับอุณหภูมิไว้ก่อนนะเพื่อนๆ ประมาณนี้ ก็ตัวนี้ตัวใหญ่สุดครับเอามาจากบ้านนะ โอเคประมาณนี้ นี่4ตัวครับอันนี้ตัวละ15 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ตัวละ25 บาทตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะเป็นปลาทองหัววุ้นนะครับอันนี้นะทั้งเซ็ตเลย ก็ถ้าใครอยู่แถวจตุจักรครับถูกกว่าแน่นอนนะอันนี้คือแถวบ้านผมเนาะก็เขาซื้อมาก็เขาซื้อมาขายเนาะเอากำไรอยู่แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมอยู่ฉะเชิงเทรานะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะ เลี้ยงปลาต่างๆ DIY ต่างๆนะครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะผมก็มีคลิปดีๆมากมายนะในช่องก็ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์นะปลาสวยงามเนาะแล้วก็แคมปิ้งบ้างไปเที่ยวบ้างเนาะแต่ว่าตอนนี้มันติดโควิดนะไม่เป็นนะก็เลี้ยงปลาอยู่บ้านไปก่อนแล้วกันประมาณนี้เลย ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันครับเพื่อนๆ ก็โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราฉาบปากบ่อเสร็จนะแล้วก็ทำระบบกรองเสร็จเรียบร้อยเนาะตอนนี้น้ำเนิ้มก็วนเรียบร้อยแล้วเปิดรันระบบไว้พักนึงแล้วนะครับน้ำก็เตรียมไว้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ ก็เราก็จะมาปล่อยปลากันนะก็บ่อนี้นะครับงบ0 บาทนะใครที่มีโอ่งอยู่ที่บ้านนะผมแนะนำเลยให้ไปลองทำกันดูนะครับก็ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะก็ บ่อไอโอ่งพวกนี้นะใช้สำหรับเก็บกักน้ำอยู่แล้วเนาะแต่บางบ้านไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวเราจะมาปล่อยปลากัน ก็ทั้งหมดก็8ตัวพอดีนะเพื่อนนะ โอเค ก็ที่จริงบ่ออย่างนี้ครับจะใช้ออกก็ได้นะไม่ใช้ออกก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยเพราะว่าอ่างบ่อเนี่ยมันมีขนาดกว้างแบบกว้างมากนะก็จะมีลมนะครับพัดผ่านอยู่ตลอดนะครับ ที่จริงไม่ต้องใช้ออกก็สามารถอยู่ได้นะ พวกปลา แต่ว่าใครเลี้ยงพวกปลามังกร ปลาช่อนสวยงามหรือปลาอื่นๆนะที่มันกระโดดก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องมีฝาบ่อเนาะพวกนี้ ผมก็ปล่อยไปเลย ก็กลัวอย่างเดียวนะครับกลัวตัวเงินตัวทองครับเพื่อนๆเพราะว่าบ่อมันค่อนข้างต่ำไปนิดนึงนะที่เขาตัดเนาะ ถ้าจะให้ดีผมว่าสักครึ่งหัวเข่าหรือว่าครึ่งน่องก็กำลังดีนะใครที่ยัง หาบ่ออยู่แล้วก็กำลังอยากจะตัดนะ ก็แนะนำว่าสัก50 เซนเนาะถึง70 เซนนะครับประมาณนี้กำลังสวยเลย นี่ โอเคก็ให้ปรับสภาพปรับตัวไปก่อนเนาะ สำหรับน้องๆปลาทองนะครับอันนี้สมาชิกใหม่นะครับ จำนวน8ตัวนะครับเพื่อนๆก็งบแค่100 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็ ที่ทำไปนี่ก็เป็นของเหลือใช้หมดเลยครับเพื่อนๆพวกปั๊มพวกถังกรองเนาะ โอเคประมาณนี้ก็ลงแค่แรงอย่างเดียวนะครับประมาณนี้ ก็อยู่กันเป็นครอบครัวครับตัวที่ผมเอามานี่ใหญ่สุดเลยหัววุ้นมาก โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับเพื่อนๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็โอเคครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับบ่อปลาทองเนาะที่ทำจากโอ่งนะครับเหลือใช้นะก็ ถ้าใครมีโอ่งแล้วก็งบ0 บาทแน่นอนนะเป็นโอ่งเหลือใช้นะที่เราไม่ใช้แล้วนะครับประมาณนี้เลยก็เผื่อเป็นไอเดียนะครับให้ใครได้ไม่มากก็น้อยเลยนะ ผมก็มานำเสนอให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ลงปลาไป8ตัวนะครับประมาณนี้เลย นี่ก็ติดกองเรียบร้อยนะก็ประมาณนี้ครับเผื่อเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ลองไปหาทำมันดูนะครับ ก็ ที่เอามานำเสนอนี่ก็มีประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะก็ใครที่เป็นสิ่งเลี้ยงปลานะก็มีประโยชน์แน่ๆนะโอเคประมาณนี้เลยก็ลองไปทำกันดูครับก็คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับใครนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็ถ้านึกถึงช่องเลี้ยงสัตว์นะครับก็นึกถึงช่องผมไว้ช่องกันครับเพื่อนๆครับ